โอ้กดเบิ่งแล้วเด้กดเบิ่งแล้วต้องเฮ็ดแบบใดอีกเนาะบัดนี้ <laughs> ใจฮ้อน ฟังครูสอนบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่ฟ้าวขึ้น <laughs> ก็ขึ้นไลฟ์ผ่านมา1-2 นาทีกว่าแล้วนี่ ก็คุยกันไปเรื่อยเนาะ การเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัด ก็สนุกดีนะคะเพื่อนๆค่ะ หลายคนที่อยากทำช่อง YouTube เนาะ ก็เรียนรู้ไปค่ะ มีหลายครูบาที่เพิ่นสอน คลิกเข้าไป เขียนคำค้นหาเข้าไปในช่อง YouTube นั่นล่ะ ใน Google ก็ได้ค่ะ วิธีทำช่อง YouTube เพิ่นจะขึ้นมาให้เจ้าเลือกเบิ่งเลยบัดนี้พึบเลย เรียนรู้จากตรงนั้นก่อน Lunee ก็เรียนรู้แบบนั้นค่ะ จากที่เริ่มทำ YouTube อายุ50กว่านี่แหละ อยากเฮ็ด YouTube อยากเป็นครีเอเตอร์ จริงค่ะ แต่ก่อนนี่ ชอบดูคลิปเก็บเห็ด โอ้ยบ่หลับบ่นอนค่ะ ไม่หลับไม่นอน ฉันดูอย่างเดียวเลย ดูทุกช่อง ว่าแต่เพิ่นดีดมาให้เบิ่ง นอน นอนเอาขาเกยอยู่จั่งซี้ล่ะ คือมันหิวนอนคักนั่นนะแต่ก็ว่าอยากเบิ่งแต่ก็ยังอยากเบิ่งอันนี้พูดเรื่องจริงให้ฟังค่ะ ดูแล้วมีความสุข เป็นคนชอบเก็บเห็ด เห็นแล้วคิดเห็นชีวิตตอนเด็กน้อยอะนะ อันนี้เว้าความจริงให้ฟังเนาะ ชีวิตตอนเด็กน้อยตื่นมายามมื้อเช้าได้ยินแต่เสียงไทบ้านเพิ่นเอิ้นกัน เพิ่นเอิ้นกันไปโคกนะคะ ก็จะมีป่าธรรมชาติป่าชุมชนเนาะ ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ2 กิโลนี่แหละ ลุกขึ้นง่อมแง้มแล้วค่ะ คันแม่ว่าไปเจ้าของก็ไปกับไทบ้านเพิ่นนั่นล่ะ หากะหมานหมานเด้ <laughs> เป็นคนหากินหมาน โอ้เมื่อยแอแลเด้ค่ะ เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยเนาะมันมีความสุขเนาะ ชีวิตบ้านนอกเนาะยามมื้อ ชีวิตวัยเด็ก ชีวิตวัยเด็ก คันว่าเรื่องชีวิตวัยเด็กนี่วัยเด็กนี่มีความสุขหลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์อยู่ คิดอยู่ที่ขึ้นไลฟ์นี่ ขึ้นไลฟ์นี่เพื่อ เพื่อฝึกการพูดหน้ากล้อง อันนี้คือความจริงค่ะ ฝึกกับฝึกธรรมชาติของเฮานี่แหละ มนุษย์มนานี่แหละฝึกความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ แต่ว่าการพูดหน้ากล้องน่ะซุมเพิ่นเว้าเก่งๆเนาะ เพิ่นมีหัวข้อมีคอนเทนต์ขึ้นมาแค่มีหัวข้อน่ะเพิ่นก็พูดได้ มะม่วงหิมพานต์คั่ว แซ่บบ่แตกต่างจากบ้านเฮา ตะกี้คิดว่ามีแต่บ้านเฮานะแต่อยู่เมืองไทยนะ คิดว่ามะม่วงหิมพานต์มีแต่บ้านเฮาบ่แม่นเด้ค่ะ อันนี้ก็ออสเตรเลียเขาจากฟาร์มของเขาเอง แล้วก็ไม่รู้เขาคั่ววิธีไหน ขั้นตอนการทำของเขาทำแบบไหน เม็ดถั่วลิสงคั่วเหมือนกันค่ะ ที่นี่จะไม่มีขายดิบ มีแต่ชนิดคั่วที่กระเทาะเปลือกแล้วแบบนี้ กับชนิดที่อยู่ ในเปลือกแบบบ้านเรา แต่ตั้งแต่ที่เคยกินมาซื้อมากินเนี่ยเป็นเม็ดธัญพืชที่ต้องมีติดบ้านตลอด คือถั่วลิสง คั่วแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ จะไม่เจอพวกหืน หรือเราเข้าปกติจะชอบห้างวูเวิร์ดอยู่ใกล้บ้าน ขับรถไปประมาณ5 นาทีนี่แหละถึง ฟ้าพิมพ์เห็นมาจ้ะเห็นค่ะน้องพิมพ์อยู่ใต้ สัญลักษณ์ไมโครโฟนเนาะพอพี่กดไปเขาก็บอกว่า คุณต้อง คุณไฮไลท์ได้ก็ต่อเมื่อคุณขึ้นไลฟ์แล้วผ่านไป1 นาที พี่ก็กดพี่กดแล้ว2 รอบ พอกดมาแล้วกดแค่นั้นเหรอคะ แค่กดเฉยๆใช่ไหม ระบบก็จะทำงานให้เราอย่างนี้เหรอ <laughs> คือสิเลิศแท้